สวัสดีครับชาวนกเขาใหญ่ทุกๆท่าน สวัสดีอาจารย์ทุกๆคน สวัสดี FC และผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านนะครับโอ้ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับ ติดภารกิจ เตะบอลให้หน่วยงานนะครับผม
ให้ดูครูยกขาครับ
ทุ่งนาก็ไม่ค่อยได้ไปนะครับฝนตกฝนลินอยู่เรื่อยนะครับ เลิกงานมาก็ติด เล่นกีฬาให้หน่วยงานอยู่นะครับผม วันนี้แอดมิน จะมาถ่ายนกแปลก ให้ชมอีกตัวหนึ่งนะครับผม เป็นนกต่อนะครับ ที่เด็ดแน่นอนครับผม รอติดตามรับชมนะครับ
เรียนทดทง
นี่แหละครับผม
ห้ามโดนปากเลยโดนเครื่อง
ทีเด็ดนะครับตัวนี้
โดนปากไม่ได้
เป็นนกป่าร้อยคารมนะครับ
โดนปากอีก เหมือนน้ำร้อนอ่ะเรา
ดูชมหัวนะครับหัวจะเป็น คล้ายๆนกยุงนะครับตัวนี้ อาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับชมนะครับ หัวเขาจะเป็นเหมือนนกยุงนะครับเห็นไหมครับจะเป็นหงอนนะครับ ลายก็สวยเอาเรื่องนะครับผมตัวนี้ ชมนะครับ
เอาวันนี้ไม่มีครูยกขาบอก
ลาย เรื่องลายก็สวยพอสมควรนะครับ คงตกใจแอดมินนะครับ เห็นไหมครับ หัวเขาจะเป็นหงอนนะครับตัวนี้
ไปไหนเป็นตำรวจ
ชมชัดๆนะครับ
เป็นตำรวจตรงไหน
เห็นไหมครับผม หัวจะเป็นหัวจุกนะครับ ลายก็ทียิบเลยนะครับผม ที่สำคัญคือ มีคูอ่าง 6-7 คำนะครับผมตัวนี้ สวยงามนะครับ ผมนะครับลายเห็นหัวไหมครับ หัวจะเป็น หัวจุกนะครับมีหงอนเหมือนนกยุงนะครับตัวนี้
หางต้องแบบนี้ครับเหมือนนกยูงครับ
ตกใจแอดมินนะครับ
นี่ครับนี่
ชมชัดๆนะครับเห็นไหมครับหัวจะเป็นหงอนนะครับ
นี่ครับ นี่ครับหงอนครับ นี่ครับหงอน
เป็นนกสองกุกห้อยนะครับผมตัวนี้ เสียงกลางนะครับ ขาใหญ่นะครับผมขาสั้นขาใหญ่สวยทีเดียวนะครับ สนับปีกทียิบเลยนะครับผม หมึกก็ดำลายคอก็ลึกนะครับ ที่สำคัญคือ หัวเขานี่แหละครับ
ตัวนี้ดากแดงครับนี่ครับ
หัว เป็นเหมือนนกยุงนะครับหัวเขา ชมนะครับ คารมป่าร้อยนะครับผม คูอากอีก 6-7 คำนะครับตัวนี้
นี่ครับข้างโอ่ง
นกต่อพะเนียดนะครับผมตัวนี้
ตัวนี้ข้างโอ่งใบหนึ่งครับ
เฉลยก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ
นี่ตุ้มตั้มยกหนึ่งครับ
โอ้ งามบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อครับ FC ทุกคนพี่น้องสุผู้สุคนอาจารย์นะครับผม ติชมเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ หน้าตาเขาเห็นไหมครับ หัวเขาจะเป็นหงอนๆนะครับ เห็นไหมครับ มีหงอนเหมือนนกยุงนะครับ ขาใหญ่ขาสั้น สวยนะครับตัวนี้ เป็นนกตัวใหญ่พอสมควรนะครับ ชมนะครับ FC ทุกท่านอาจารย์ทุกคน ติชมมาได้นะครับตัวนี้ คารม มีด้วยนะครับตัวนี้ ดูขานะครับ
นี่ครับ ดูหน้า
ขานี่อย่างใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ขาใหญ่มากนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งสั้นนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งสั้น ตัวก็ใหญ่ ตรงตามลักษณะนกต่อที่ดีเลยล่ะครับผม ถ้าพูดถึงหุ่นรูปร่างหน้าตานะครับ เสียงกลางๆนี่แหละครับตัวนี้สองกุกห้อยนะครับ
อะไรนะครับ
บางครั้งก็กุกบางครั้งก็สองนะครับ
ไม่ใช่ของกำนัน
ทีเด็ดก็คือมีอ่าง 6-7 คำนะครับผมตัวนี้คู่อ่าง 6-7 คำนะครับ ชมนะครับ ที่เด็ดก็คือหัวเขานี่แหละครับ เห็นไหมครับ หัวจุกๆนะครับตัวนี้หัวเหมือนนกยุงนะครับ ฝากติชมคอมเมนต์มานะครับผม ว่าเป็นนกแปลกไหมครับอย่างนี้ นกแปลกหรือนกมงคลหรือเปล่านะครับแต่ที่ได้แน่นี่ คูอ่าง6-7 คำนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับ เรื่องลายเรื่อง สีสัน หัวก็เป็นหัวจุกๆนะครับ
รวดหมด
ลายก็สวยงามเอาเรื่องนะครับผมตัวนี้ โอ้ มีทั้งหัวจุกเหมือนนกยุง แล้วก็มีคูอ่างนะครับผมตัวนี้ สองกุกห้อยเสียงกลางนะครับ ฝากติชมด้วยนะครับผมอาจารย์ทุกท่าน FC และผู้ติดตามทุกที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ขามก็เยอะพอสมควรนะครับตัวนี้
ประมาณทรายเฮ้ย
ชมนะครับ
อันนี้ประชุมประจำเดือนอีกว่า
สุดยอดนะครับผม
ทำไมไม่เรียกกุ๊กไปเรียกกุ๊ก
ชมนะครับชมนะครับ เห็นไหมครับหัวจุกนะครับ หัวจุกเหมือนนกยุงนะครับตัวนี้ ลายสนับนี่ไม่ต้องห่วงนะครับทียิบหนานะครับดำปึ๊ดนะครับผม ลายคอก็ลงลึกนะครับ ด้านข้างด้านหลังนี่โอ้ลงมาถึง ลงลึกมากครับตัวนี้ ขาก็ใหญ่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องปองปลายสุผู้สุคนครับผม นกหายากบ่ครับแบบนี้ หัวนี่นะครับหัวนี่เป็น คือนกยุงนะครับ หัวจุกนะครับผม เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับนั่นแหละครับ หัวเป็นจุกเลยครับ คูอ่างอีก6-7 คำครับผมตัวนี้
ต่อมาจากป่านะป่าพนมดงรัก
ทีเด็ดนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปทำคลิปนะครับก็เลย เอานกที่ซุ้มนี่แหละครับ เป็นนกของพี่ชายนะครับผมตัวนี้ เจ้าของก็ไม่อยู่สงสัยไปต่อนกนะครับ ก่อนแอดมินจะไป เตะบอลนะครับก็เลยมา จัดให้ FC และผู้ติดตามให้อาจารย์ได้รับชมกันนะครับว่านกแบบนี้ เป็นนกแปลกหรือเปล่าครับเป็นนกแปลกนกมงคลบ้างไหมครับผมชมนะครับนกต่อนะครับตัวนี้ มีคู่อ่าง6-7 คำแล้วก็ คารมก็มีนะครับมีสับมีซ้อนนะครับ ที่เด็ดๆแปลกๆตาหน่อยก็คือหัวจุกนี่แหละครับ สวยนะครับผม ติชมมานะครับคอมเมนต์มานะครับ อาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคน
ได้
ลายคอก็สวยสวยนะครับผม ด้านข้างนี่ด้านหน้านี่ลงลึกทั้งสองข้างนะครับ ไอ้ด้านหลังก็ ขึ้นสูง เกือบถึงกระหม่อมนะครับตัวนี้
ติดใต้นี่มันจะปูล็อก
ก็ได้ชมพอหอมปากหอมคอนะครับผม พอให้หายคิดถึงกันนะครับไม่ได้ทำคลิปนานเดี๋ยวแอดมินจะไปเตะบอลแล้วครับผมได้เวลาแล้ว คลิปนี้ก็ ฝากติชมด้วยนะครับผม ฝากติดตามผลงานด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ กดติดตามรอชมคลิปต่อไปได้นะครับผม